เล่น Free Fire ผมก็กดเริ่มทันที เฮ้ย ยิงเลย ยิงเลย ยิงมาเลย พุ่งไป พุ่งไป กลมสีแดงๆไม่ได้เจอขนาด คันหัวชิบหาย แล้วใคร เริ่มเลย เร็วเร็วเร็ว เออ แม่งชนะสักที แต่กูก็ ตังกูมี 6,000 ใช่ไหมเนาะ มองไม่เห็น โอ้ยเชี่ยขยับเหี้ยเลย 1,500 เอ้ย 1,500 1,000 5,000 เออ ช่างแม่มันกูไม่รู้ ใครขับรถบิ๊กบูทมันอะ แม่ง น่าต่อยชิบหายเลย ไป แล้ว ก็เดินเลย เริ่มต่อเริ่มต่อ จับ เอาแล้วหน้าจอดำชิบ